12. สัทธิวิหาริกวัตร ข้อวัตรที่ภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์ควรปฏิบัติต่อสัทธิวิหาริก สมัยนั้นมีอุปัชฌาย์ที่ไม่ประพฤติชอบในสัทธิวิหาริก จึงมีภิกษุผู้มักน้อย เพ่งโทษ ติเตียน โพธนาต่อความประพฤตินั้น นี้แลเป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสัทธิวิหาริกวัตรแก่อุปัชฌาย์ทั้งหลาย เพื่อจะพึงประพฤติให้เรียบร้อยในสัทธิวิหาริก ดังนี้ 1. เอาธุระในการศึกษาของสัทธิวิหาริกด้วยอุเทศ คือการบอกบาลี ด้วยปริปุจฉา คือการอธิบายความแห่งบาลี ด้วยโอวาท ได้แก่การกล่าวว่าจงทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ ในเมื่อวัตถุที่ควรทำหรือควรห้ามยังไม่เกิดขึ้น และด้วยอนุศาสน์ ได้แก่การว่ากล่าวอย่างนั้น ในเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้ว 2. สงเคราะห์ด้วยบาตร จีวร และบริขารอย่างอื่น ถ้าของตนไม่มี ก็ขวนขวายหา 3. ขวนขวายป้องกันหรือระงับความเสื่อมเสียอันจักมี หรือได้มีแล้วแก่สัทธิวิหาริก ดังในกรณีของผู้เป็นสัทธิวิหาริก ปฏิบัติต่ออุปัชฌาย์ เช่น ระงับความกระสันของสัทธิวิหาริก 4. เมื่อสัทธิวิหาริกอาพาธ อุปัชฌาย์พึงทำการพยาบาล พึงปฏิบัติตั้งแต่ให้ไม้สีฟันเป็นต้นไป จนถึงตักน้ำไว้ในหม้อชำระ เหมือนด้วยอุปัชฌายวัตรทุกข้อ เว้นแต่อุปัชฌาย์ไม่ต้องบอกลาสัทธิวิหาริกเท่านั้น 13. อาจาริยวัตร ข้อวัตรที่ผู้เป็นอาจารย์จะพึงประพฤติต่อผู้เป็นอันเตวาสิก พึงรู้โดยในของผู้เป็นอุปัชฌาย์จะพึงประพฤติต่อผู้เป็นสัทธิวิหาริก 14. อันเตวาสิกวัตร ข้อวัตรที่ผู้เป็นอันเตวาสิกจะพึงประพฤติต่อผู้เป็นอาจารย์ พึงรู้โดยในของผู้เป็นสัทธิวิหาริก จะพึงประพฤติต่อผู้เป็นอุปัชฌาย์ 15. คิลานุปัฏฐากวัตร ข้อวัตรที่สงฆ์ควรปฏิบัติต่อภิกษุอาพาธ พระศาสดาทรงปรารภถึงการอาพาธของภิกษุไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย มารดาก็ดี บิดาก็ดี ของเธอทั้งหลายไม่มี ถ้าพวกเธอจะไม่พยาบาลกันเอง ใครเล่าจะพยาบาลพวกเธอ ภิกษุใดปรารถนาจะอุปถากเรา ขอให้ภิกษุนั้นพยาบาลภิกษุไข้เถิด ถ้าอุปัชฌาย์อาจารย์ สัทธิวิหาริก อันเตวาสิกของภิกษุไข้มีอยู่ ให้เธอพยาบาลกันกว่าจะหายหรือสิ้นชีพ ถ้าไม่มี ให้ผู้ร่วมอุปัชฌาย์ร่วมอาจารย์พยาบาล ถ้าภิกษุไข้เป็นผู้จรมาตัวคนเดียว ให้ส่งพยาบาล อธิบายได้ว่า ให้พระสังฆเถระ เอาธุระในการดูแลภิกษุอาพาธเป็นกิจสงฆ์ จัดภิกษุบางรูปให้พยาบาลประจำ หรือจัดให้ผลัดกันรับวาระพยาบาล สุดแต่จะสะดวก ถ้าผู้ใดไม่ปฏิบัติในวาระตน เป็นอาบัติแก่ผู้นั้นแท้ แม้พระเถระก็ไม่พ้นวาระไปได้ หากแม้สงฆ์ทั้งปวง มอบให้เป็นธุระแก่ภิกษุรูปหนึ่ง หรือมีภิกษุรูปหนึ่งผู้ประกอบด้วยวัตร รับว่าจะพยาบาลเองไซ สงฆ์ทั้งปวงพ้นอาบัติ แต่ภิกษุผู้เข้าใจพยาบาลก็มี ไม่เข้าใจก็มี ถ้าไข้หนักสมควรเลือกเอาภิกษุ ผู้เข้าใจ โดยมอบให้รับธุระเป็นผู้พยาบาลใกล้ชิดภิกษุอาพาธ ภิกษุนอกนี้ควรให้เป็นผู้ช่วยขวนขวายในภายนอก เป็นต้นว่าช่วยต้มน้ำหรือซักผ้า ภิกษุพร้อมด้วยองค์เป็นคุณ5ข้อดังนี้ สมควรเลือกเป็นผู้พยาบาล 1. รู้จักประกอบเภสัช 2. รู้จักของแสลงและไม่แสลงแก่โรค 3. นำเข้าไปให้แต่ของไม่แสลง และกัดเอาของแสลงออกเสีย 4. เป็นผู้ไม่รังเกียจของโสโครก ไม่ใช่เป็นผู้มักได้ มีจิตเมตตา 5. ชี้แจงให้สมาทาน ให้อาจหารรื่นเริง ด้วยธรรมิกถาได้ ภิกษุอาพาธจะเป็นภาระของเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน สมควรจะทำตนให้เป็นผู้พยาบาลง่าย ดังนี้ 1. ทำความสบายให้แก่ตน ไม่ฉันของแสลง และไม่ฝืนตามความสบายอย่างอื่น 2. รู้จักความพอดีในของไม่แสลง เช่น ไม่ฉันมากเกินไป 3. ฉันยาง่าย 4. บอกอาการไข้ตามเป็นจริงแก่ผู้พยาบาล 5. เป็นผู้อดทนต่อทุกขเวทนา สามเณรเองก็ควรได้รับการพยาบาลดุจเดียวกับภิกษุ เพื่อสหธรรมิก คือภิกษุก็ดี สามเณรก็ดี อาพาธอยู่ที่ใด แม้เป็นทางไกล และเป็นเวลาในประสา ก็ทรงอนุญาตให้สัตตาหะไปพยาบาลได้ และยังยกเว้นเรื่องการขอนิสัยและอื่นๆอีก หากภิกษุหรือสามเณรทำกาลกิริยาลงแล้ว บริขารเป็นของสงฆ์ด้วยทรงอนุญาตไว้ว่า ภิกษุทำกาลกิริยาแล้ว สามเณรทำกาลกิริยาแล้ว ทรงเป็นเจ้าของในบาตรจีวร ก็แต่ว่าผู้อุปถากคนไข้มีอุปการะมาก เราตถาคตอนุญาตให้มอบบาตรและไตรจีวร แห่งภิกษุผู้ทำกาลกิริยา และบาตรจีวร แห่งสามเณรผู้ทำกาลกิริยาแล้ว แก่ผู้อุปถากคนไข้ แม้สามเณรผู้อุปถากคนไข้ ก็ได้ส่วนเสมอภิกษุ ในของเหล่านั้น สิ่งใดเป็นลหุภัณฑ์ ลหุบริขาร ของเหล่านั้น เราตถาคตยอมให้สงฆ์ที่พร้อมหน้ากันอยู่แจกกัน ในของเหล่านั้น สิ่งใดเป็นครุภัณฑ์ ครุบริขาร ของสิ่งนั้นเป็นของสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ ซึ่งมาและไม่ได้มา เป็นของสละไม่ได้ แจกกันไม่ได้